สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟล์วันนี้ชื่อช่วงนะครับคุยกันผ่านไพ่นะครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยเนาะ เรื่องเงินทองทองนะครับโอเคหัวข้อในวันนี้ก็จะประมาณว่า เราจะยกระดับพัฒนาศักยภาพทางด้านการเงินของเราอย่างไงเนาะ ถามว่าทำไมต้องคุยนะจริงก็ดูดวงเหมือนดูดวงเรื่องเงินไหมก็คงไม่เชิงนะครับเราจะไม่ได้ดูว่าคุณมีเงินน้อยเงินมากเป็นยังไงนะเป็นหลักแต่เราจะมา ชวนคุยว่า โอเคตอนนี้ไม่ว่าสถานะทางการเงินคุณเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราควรจะ ทำอะไรพัฒนามันด้านไหนนะครับเพื่อให้มันดีขึ้นเนาะเลือกหน้าไพ่ที่ชอบไปเลยนะครับมี ใบแรกนะครับใบที่กองที่1นะครับกองที่2กองที่3และกองที่4เนาะ โอเค พร้อมแล้วเอาเลือกแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มดูกันได้เลย เริ่มที่กองแรกนะครับใครที่เลือกใบนี้นะครับ Nine of Cups เนาะ จะพัฒนายกระดับ เพิ่มศักยภาพทางด้านการเงินอย่างไรนะครับ จะยกระดับศักยภาพทางด้านการเงินของคุณอย่างไร นะครับ กองนี้อาจจะต้องมีหลายเรื่องที่ต้องทำนิดนึงนะฮะ <laughs> เพื่อที่จะยกระดับศักยภาพทางการเงิน ใช่เลยนะฮะคุณมีเรื่องที่ต้องทำเยอะนะฮะ ใช่เลยนะฮะเรื่องแรกชัดเจนที่สุดนะฮะ คือ คุณอาจจะต้องหา connection เพิ่มนะครับในด้านการทำงานหรือในด้านการลงทุนหรืออะไรก็ตามที่คุณสนใจ คือตอนนี้ตัวคุณโลกไม่ได้บอกว่าโลกของคุณแคบนะครับมันอาจจะแคบเกินไปสำหรับ ศักยภาพที่จะพัฒนาได้ครับเรื่องการเงินเนาะคือคุณอาจจะมีรายได้ที่ดีไม่พอหรือดีขึ้นได้มากกว่านี้นะครับด้วยการ เพิ่ม connection ให้กับตัวเองครับหา คนรู้จักใหม่ๆอะไรเงี้ย นั่นแหละครับใช่เลยนะฮะ เรื่องแรกนะครับต้องหา connection เพิ่มนะครับ ใช่ครับต้อง เรื่องแรกสุดเลยนะหา connection เพิ่มเนาะแล้วก็นะครับ เคลียร์ปมหลายๆอย่างในอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินของคุณเนี่ยคุณต้องเคลียร์ให้ได้นะครับ เหมือนคุณมี big boss อยู่ตัวหนึ่งครับคุณเจอปัญหาเดิมๆเรื่องนี้ครับทุกเดือนนะฮะแต่คุณไม่ยอมแก้มันสักทีนะฮะ คุณแก้ไหวหรือไม่ไหวนะครับ คุณพิจารณาได้แล้วเนาะ ใช่เลยนะครับ มันเหมือนกับว่ามีอยู่3เรื่องนะครับที่จะยกระดับ ศักยภาพทางด้านการเงินของคุณพัฒนาเรื่องการใช้จ่ายเรื่องอะไรอย่างนี้ของคุณครับ1 Big Boss ที่มีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วหรือไม่รู้นะครับหาให้เจอนะ อะไรที่ทุกๆเดือนนะครับคุณจะต้องประสบปัญหานั้นอะ รีบๆจัดการมันซะนะไม่งั้นมันก็จะส่งคนมา กระทืบคุณเรื่อยๆส่งปัญหามากระทืบคุณเรื่อยๆในเรื่องของเงินนะเนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับที่บอกว่าเรื่อง connection ชัดเจนครับก็คือเนี่ยมันเหมือนคุณ ถ้าคุณมี connection ใหม่มีอะไรใหม่ๆนะครับคุณก็มีสิทธิ์ได้เงินมากขึ้นทำอะไรได้มากขึ้นนะครับนี่มา เอสมา2ใบนะครับคุณอาจจะต้องแบบ หา วิธีการลงทุนหรือวิธีการหารายได้เพิ่มขึ้นครับ เพื่อที่คุณจะได้แบบ มีความมั่งคั่งเนี่ยครับมันมีแบบเหมือนกับว่าคุณจะต้องวางอะไรบางอย่างครับเพื่อที่จะไปเริ่มอะไรใหม่บางอย่างเพื่อที่ยกระดับรายได้หรืออะไรอย่างนี้ให้มากขึ้นเนาะ การยกระดับศักยภาพของทางการเงินของคุณเนี่ย1เคลียร์ปัญหาที่คุณเจอทุกเดือนให้ได้ก่อนนะครับ อาจจะเดือนชนเดือนไม่เก็บเงินใช้จ่ายเกินตัวอะไรเงี้ยคุณน่าจะเป็นคนที่รู้ตัวดีที่สุดนะครับในเรื่องปัญหาการเงินแก้ตรงนั้นนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับนี่ ออกไปหา connection ใหม่ๆหาอะไรทำใหม่ๆนะครับไปสถานที่ใหม่ๆบ้างนะครับเผื่อจะเจอ ไอเดียเผื่อจะเข้าใจเผื่อจะอะไรมากขึ้นนะคุณอาจจะ อยู่กับที่มาสักพักหนึ่งแล้วครับมันทำให้ ทุกๆอย่างนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับมันไม่ยกระดับขึ้นไปเนาะ โอเคครับสำหรับใครที่เลือกกองนี้ก็ประมาณนี้นะครับ3เรื่องนะครับ1หา connection เพิ่มขึ้น นะครับ2ใช้ connection นั้นนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับเคลียร์ปัญหาที่เจอบ่อยๆทุกๆเดือนให้ได้นะครับแล้ว ทุกอย่างจะดีขึ้นเองเนาะ โอเค สำหรับกองนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกองต่อไปกันเลย กองที่2นะครับสำหรับใครที่เลือกนี่นะครับ Wheel of Fortune นะ จริงๆคุณอาจจะมีเงินเก็บอยู่แล้วนะครับมีอะไรอยู่แล้วหรือจะมีมรดกจากที่บ้านนะฮะให้คุณ มาบริหารอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่สุดท้ายคุณต้องบริหารมันนะครับบริหารของเก่าให้ได้ก่อนเนาะ ใช่ครับคุณต้องรู้ว่า อะไรที่มันยังดีอยู่อะไรที่มันเสียหายไปแล้วอะไรเงี้ยครับคุณต้องจัดการ ให้ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูโดยรวมกันทีนึง นะครับ มนุษย์เดินชนเดือนหรือเปล่านะครับมนุษย์หมุนเงินนะครับเอาอันนี้ไปจ่ายอันนี้เอาอันนี้ไปจ่ายอันนั้นเรื่อยๆหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ใช่เลยนะครับ Queen of Cups นะครับ มากับ Seven of Wands นะครับ แล้วก็ กี่เหรียญเนี่ย 1 2 4 6 7 8 9 10 10 เหรียญนะครับ มากับ Queen of Cups นะครับ แล้วก็สี่ถ้วย นะครับ8ถ้วยนะครับ แล้วก็3ดาบนะครับ <coughs> โอเคกองนี้นะครับใครที่เลือกกองที่2นะครับเลือกไพ่ใบนี้นะครับที่เราไอ้ Wheel of Fortune เนาะ1ต้องบอกก่อนว่าจริงๆคุณอาจจะเกิดมาในครอบครัว หรืออยู่ในสถานะที่มีเงินมีทองในระดับหนึ่งนะครับ ปัญหาของคุณตอนเนี้ยคืออะไรรู้ไหมคือ เรื่องการตัดสินใจของคุณนะครับ เหมือนกับว่าคุณไปโฟกัสกับอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเนาะเนี่ยคุณไปโฟกัสอยู่กับถ้วยที่ล้มอ่ะ ถ้วยที่ดีคุณไม่เคยหันมามองนะครับ แล้วก็คุณเนี่ย ยังไม่ได้อยากจะยกระดับ การเงินของตัวเองหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่เลือกกองนี้เนาะเหมือนกับว่าฉันก็ยังแบบ ใช้จ่ายเดือนชนเดือนเอากองนู้นไปจ่ายกองนี้เอากองนี้ไปจ่ายกองนั้นได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับว่า คุณกำลังดีใจกับสิ่งที่คุณมีครับคุณเหมือนกับแบบ เหมือนกับคนที่เพิ่งรวยขึ้นระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนเพิ่งได้มรดกเพิ่งมีงานที่ดีขึ้นเพิ่งมีรายได้ที่สูงขึ้นครับคุณก็เลยเพลิดเพลินอยู่กับการใช้มันนะลืมไปว่าจะต้องพัฒนามันนะครับไป ไปให้มันมากกว่านี้ครับเพราะว่าเนี่ยเขายื่นโอกาสมาให้คุณเพิ่มขึ้นนะคุณก็ ไม่รับนะครับ เนาะคุณคิดว่าโอ้ฉันก็มีของฉันอยู่แล้วนะครับฉันก็พออะไรกับแค่นี้อยู่แล้วนะครับฉันก็เลยไม่อยากจะรับโอกาสใหม่ๆเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ <coughs> ซึ่งที่จริงๆเนี่ย คุณมีทุนที่ดีนะครับ ถ้าคุณกล้าที่จะรับโอกาสนะครับมีใครมาชี้แนะมีอะไรเนี่ย คุณน่ะ ไปได้ไกลนะครับแต่คุณอาจจะเป็นคนที่ หนึ่งไม่ชอบความเสี่ยงไม่ชอบความไม่แน่นอนหรือเปล่านะครับคุณอาจจะต้องการความแน่นอนนะครับ หรือไม่ก็ ชีวิตฉันช่างมันอะไรอย่างเงี้ยฉันพร้อมที่จะ โกไปเรื่อยๆของฉันวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเหรียญสองเหรียญหมุนเดินชนเดินไปเรื่อยๆไม่พอก็เอากองเก่ามาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรมากขึ้นเนาะ แต่ว่าในระยะนี้ครับที่เข้ามาดูเนี่ย มันอาจจะมี เรื่องบางเรื่องอะที่มาสะกิดคุณว่าเอ้ยคุณได้เวลาแล้วนะ เห็นไหมครับ7ไม้เท้ามากับ3ดาบครับมันอาจจะได้เวลาที่มีเรื่องบางเรื่องครับมา activate คุณให้หันมาสนใจเรื่องเงินมากขึ้นนะคุณอาจจะต้อง แบ่งเงินแบ่งกองแบ่งอะไรนะครับเพื่อใช้จ่ายอย่างถูกต้องนะครับเพื่อ เรียกว่ายังไงอ่ะคุณจะต้องมีเรื่องบางเรื่องอ่ะ ที่เข้ามาเพื่อที่จะกระตุ้นคุณอ่ะให้หันมาดูแลพัฒนาศักยภาพทางด้านการเงินของคุณไม่ใช่ว่าใช้ ตามอารมณ์ฉันอยากใช้อะไรฉันก็จะใช้อะไรอย่างเงี้ยใช้ไปเรื่อยๆนะครับหมด ก็หาใหม่อะไรเงี้ยหมุนไปเนาะ คือขั้นแรกนะคุณต้องเข้าใจกันว่า คุณต้องตั้งใจที่จะยกระดับศักยภาพทางการเงินของคุณจริงๆอ่ะไม่งั้นคุณไปไหนไม่ได้นะครับเพราะว่า สิ่งที่ทำให้คุณยกระดับไม่ได้ก็คือ การเงินที่ดีอยู่แล้วของคุณเนี่ยแหละนะครับเนี่ยมันดีอยู่แล้วมันมีตั้ง 8-9 ถ้วนมันดีอยู่แล้ว เนี่ยครับมันเหมือนคุณมีฐานะอยู่แล้วคุณก็เลยไม่ได้คิดจะยกระดับมันจริงๆแต่ว่าอีกสักพักนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบางอย่างครับลองโฟกัสดีๆคุณอาจจะ เผชิญปัญหาอยู่แล้วก็ได้โดยที่คุณ ไม่รู้ตัวถามว่าทำไมไม่รู้ตัวนะเพราะว่ามันเยอะ เงินของมันยังเยอะอยู่มันยังแบบไม่หมดเนี่ยนะใช้ก็ยังไม่หมดใช้ก็ยังไม่หมด นะมันก็เลยไม่รู้ตัวสักทีนะครับแต่สักพัก นะครับจะรู้ตัวแล้วแต่ถ้าใครได้มาฟังคลิปนี้แล้ว ได้เอะใจก็ดีใจด้วยนะครับก็ควรจะต้องถึงเวลาประหยัดมากขึ้นใช้เงินระวังมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ เลิกเป็นมนุษย์หมุนเงินไปเรื่อยๆได้แล้วนะฮะ ถ้าอยาก มีศักยภาพทางการเงินที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าปัญหาเดียวของคุณที่เจอก็คือ มันโอเคอยู่แล้วครับตอนนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องแก้อะไรนะครับแต่นั่นแหละ มันจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตเนาะ โอเคกองที่3นะครับสำหรับใครที่เลือกกองนี้นะฮะ7ถ้วยนะครับ กองนี้นะฮะที่ไพ่บอกชัดที่สุดเลยเรื่องแรกนะครับ ได้เงินมาคุณแบ่งก่อนนะครับ ว่ากองไหนจะเอาไปใช้อะไรเนาะนี่แบ่งให้ชัดเจนนะครับ ว่ากองไหนจะไปใช้อะไรนะครับ แล้วใช้ตามวัตถุประสงค์ของมันนะครับ คุณอาจจะเป็นคนมนุษย์ที่แบบโอเค ได้มาฉันก็ใช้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 อะไรเงี้ยไม่ได้คิดเลยว่ากองนี้เป็นส่วนของอะไรนะ7ดาบ คุณมีดวงอะไรกับเลข7หรือเปล่านะ Queen of Cup นะครับ6 โอ้ครับ4ไม้เท้าก็มานะครับ The Sun ก็มานะครับ Queen of Swords นะครับ Queen of Swords มากับ Queen of Cup ใช่เลยนะครับ ใครที่เลือกกองนี้นะครับ สิ่งแรกที่คุณควรจะทำเลยนะครับ คือการแบ่งสรรปันส่วนเงินของคุณนะครับ เนี่ยครับ เหมือนกับว่าคุณใช้จ่ายตามอารมณ์ใช้จ่ายไปเรื่อยๆนะครับ มันทำให้คุณไม่เคยแบ่งเลยครับ ว่าเงินก้อนนี้ฉันจะต้องเอาไปทำอะไร เงินก้อนนี้ ฉันจะเอาไปทำอย่างงู้นเงินก้อนนี้ฉันเอาไปทำอย่างนี้อะไรเงี้ย มันทำให้คุณใช้จ่ายไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายสิ้นเดือนมันก็หมดนะครับ ได้มาเท่าไหร่มันก็หมด จริงๆการเงินของคุณไม่ได้แย่นะครับ คุณมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเผื่อแผ่คนอื่นด้วยนะครับ แต่ว่านั่นแหละ นะครับ โอ้ คุณจะต้องใครที่อยากยกระดับทางการเงินนะครับ ใครที่เลือกกองนี้นะครับ มีหนึ่งอย่างนะครับ คุณได้เงินมาคุณแบ่งกองก่อนเลยว่ากองนี้จะไปใช้อะไร กองนี้ ลงทุนเพื่ออนาคต กองนี้เก็บ กองนี้ทำอะไรแล้วใช้ แล้วคุณต้องเด็ดขาดด้วยครับ ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็มาตามใจตามอารมณ์เนี่ย มันก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับ เพราะจริงๆคุณเป็นอย่างเงี้ยมาสักพักแล้วนะครับ คุณรู้ตัวได้แหละว่ารอบๆตัวคุณเนี่ย มันมี ปัญหาซ่อนๆอยู่เยอะ แต่คุณมองไม่เห็นนะครับ คุณแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นนะครับ คือคุณมองไม่เห็น แต่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันมี หรือคุณรู้อยู่แล้วว่าพฤติกรรมของคุณในตอนเนี้ย มันจะพาไปสู่ปัญหาในอนาคตนะครับ เพราะงั้นสิ่งแรกที่เริ่มทำนะครับ ได้เงินมาแบ่งเงินเป็นกองกองกองไหนใช้อะไรใช้อย่างถูกต้องนะครับ 2นะครับ คุณต้องเด็ดขาดกับตัวเองครับ รู้ว่า ไอ้เรื่องนี้ควรทำไอ้เรื่องนี้ไม่ควรทำกองนี้ไม่ควรเอาไปใช้อย่างนี้ก็ไม่ควรใช้นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ นะครับใครที่กำลังจะมีครอบครัวนะครับเดี๋ยวจะมีคน มาจัดการมากระตุ้นนะครับให้คุณเริ่มที่จะต้องสร้างอนาคตเริ่มที่จะต้องเก็บเงินเก็บทองเพื่อมาสร้างอนาคตแล้วนะครับ เนาะ ก็อาจจะมีคนเข้ามานะครับหรือใครที่ยังไม่มีลองหาดูก็ได้นะครับบางทีมันเกี่ยวกันนะครับคุณอาจจะไม่เชื่อ บางคนเนี่ย ก่อนที่จะมีแฟนก่อนที่จะแต่งงานอะไรเงี้ยเป็นคนซื้อสุร่ายครับเก็บเงินไม่อยู่นะครับพอ แต่งงานปุ๊บก็มีคนมาเก็บให้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคเราเล่นนะฮะก็นั่นแหละนะครับอาจจะเป็นทางออกอีกทางนึงสำหรับใครที่เลือกกองนี้เนาะก็ ลองหาคู่ชีวิตคู่คิดคู่ใจดูนะครับ หาคนที่เด็ดขาดหน่อยนะครับถ้าคุณแบบ หาคนที่แบบคล้ายๆกับคุณที่ใช้เงินตามอารมณ์เนี่ยก็พากันไปนะฮะหน้าผาอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้ไม่สนใจอะไรเงี้ยฉันยังหาเงินได้ฉัน คือคุณอาจจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆครับแล้ว ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะครับแต่ปัญหามันมาแล้วนะครับมันใกล้ๆเข้ามาแล้วนะครับมันอยู่รอบๆตัวคุณแล้วจริงๆแค่คุณขยับตัวนิดนึงคุณก็เจอแล้วครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คุณอาจจะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีแผนสำรองอะไรในตอนนี้เลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่เลือกกองนี้เนาะก็2เรื่องใหญ่ๆนะครับ แบ่งเงินนะครับได้เงินมาแบ่งเงินเป็นกองๆใช้อะไรใช้ตามที่วางแผนนะครับ2ลองหาคนมาช่วยคิดลองหาครอบครัวดูนะครับใครที่ลองวางแผนที่จะสร้างความมั่นคงในอนาคตดูครับแล้วมันจะยกระดับศักยภาพทางการเงินของคุณแบบงงๆเลยเชื่อผม นะฮะ <laughs> เชื่อไพ่นะไม่ต้องเชื่อผม เนาะ ใครที่เลือกกองนี้นะครับเงินเดือนเดือนนี้มาแบ่งเลยนะฮะ <laughs> ยังไม่สิ้นเดือนเลยนะฮะ <laughs> คือพอไม่แบ่งอ่ะคุณก็ใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็หมดนะสุดท้ายมันก็ไม่มีเงินเหลือพอที่จะ ยกระดับศักยภาพทางการเงินของคุณเนาะ โอเค กองสุดท้ายนะฮะใครที่เลือกกองนี้นะฮะเป็น The Chariot นะครับ โอเคมาดูกันนะฮะ ใบที่2 10ไม้เท้านะครับAce of Swords นะครับ8เหรียญนะครับ โอ้ นะครับ มากับอะไรนี่สี่ถ้วยนะครับสี่ถ้วยที่ ใช่เลยนะ7ดาบนะครับ King of Wands นะครับ มากับ10ดาบนะครับ ใช่เลยนะครับเป็นอย่างที่คิด โอเคมากับ3ไม้เท้าใครที่เลือกกองนี้นะครับ The Chariot นะครับคุณอาจจะเป็นมนุษย์ท่องเที่ยวมนุษย์ หาทำมนุษย์ที่แบบทำอะไรทำธุรกิจอะไรมาหลายอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับมันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบ เริ่มลงหลักปักฐานกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับนี่นะเป็นไพ่แบบ คุณต้องเริ่มสร้างอะไรที่มันเป็นของคุณจริงๆจังๆสักแล้วเหมือนกับว่า เงินของคุณตอนนี้มันอาจจะ เอาไปลงทุนอันนี้ทีพออันนี้ตกเทรนคุณก็เอาย้ายไปอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเหมือน Chariot เนาะแต่ว่าจริงๆคือตอนนี้มันเหมือนกับว่า ไพ่มันบอกคุณแล้วว่าแบบ แกได้เวลาที่แกจะต้อง เลือกอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันเป็นความมั่นคงในชีวิตอาจจะหมายถึงธุรกิจหรือว่าการลงทุนในอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแน่นอนที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้นนะครับเนี่ยเหมือนกับ เขาต้องการให้คุณเอาเงินไปวางไว้ ให้มันถูกหลักถูกแหล่งอะเนาะแล้วก็นะครับใครที่นะเป็นสายเที่ยวสายปาร์ตี้อาจจะต้องลดลงหน่อยนะฮะ นี่เนาะโอ้โห อาจจะปาร์ตี้หนักไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะแต่นั่นแหละนะครับอีกแง่หนึ่งนะครับก็จะมีคนมาชักชวนคุณเยอะแยะเลยครับให้ไปลงทุนนั่นลงทุนนู่นลงทุนนี่นะครับ ก็ระวังดีๆด้วยนะฮะเขาอาจจะซุ่มโจมตีคุณอยู่นะฮะ คุณอาจจะแบบมั่นใจเอ้ยฉันมีดาบนะฮะสู้ใครก็ได้อะไรเงี้ยแต่ไอ้มนุษย์ที่มันรอคุณอยู่เนี่ย มันไม่อาจมี10ดาบปักรออยู่แล้วนะอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยครับไพ่ The World ขึ้นมามันอาจจะหมายถึงว่า ได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องหาความมั่นคงความแน่นอนในชีวิตนะครับเหมือนคุณต้องตัดสินใจหนักแน่นแล้วว่า โอเค เงินที่ฉันหามาได้เนี่ยส่วนหนึ่ง ที่ฉันเก็บไว้เนี่ยฉันจะเอามาทำกับเรื่องนี้นะฉันจะเลิกแบบปล่อยชีวิตไปเป็นอิสระเดินทางเดินอะไรเที่ยวหรืออะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเหมือน ถึงเวลาที่คุณจะต้องเอาเงินของคุณมาสร้างอะไรที่เป็นของคุณแล้วนะครับ จัดการจัดระเบียบอะไรให้มันอยู่สักที่หนึ่งครับที่มันจะสร้างรายได้พอกพูนไปเรื่อยๆนะครับคุณก็ไปหาเอาดูไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นหรือคริปโตอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่มันเพียงพอที่จะสร้างความมั่นคงให้คุณได้ในชีวิตนะเนาะ นะครับ หรือไม่คุณอาจจะวางแผนแบบ การย้ายที่อยู่ย้ายประเทศย้ายจังหวัดอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะครับคุณก็เลยแบบ ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานอะไรกับที่ใดที่หนึ่งเนาะจริงๆคุณอาจจะต้องแบบ เริ่มมีบ้านเริ่มมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะครับเริ่มเป็นเลิกเป็นนักพเนจรนะครับแล้ว การเงินของคุณจะยกระดับมากขึ้นเนาะ คือเหมือนแบบคุณอาจจะยังหาตำแหน่งที่อยู่ในชีวิตแหละที่จะฝากชีวิตที่เหลือไว้อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ คุณก็เลยแบบเหมือนเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวฉันย้ายไปนู่นทีฉันย้ายไปนี่ทีอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยแบบ อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรือเปล่านะครับมันทำให้ ศักยภาพทางการเงินของคุณเนี่ยไม่แสดงออกมาอย่างเต็มที่นะครับคุณลองนะครับ โอ้อยู่นิ่งๆสัก ปีหนึ่งหรือ6เดือนนะครับอยู่กับที่สัก6เดือนนะครับลองลงหลักปักฐานลองลงทุนลองเก็บเงินลองสร้างอะไรที่เป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่งนะครับ คุณเรื่องนี้อาจจะมายกระดับศักยภาพทางการเงินของคุณได้เลยนะครับ เนี่ยครับชัดเจนเลยนะครับมีแต่รูปแบบ โอเคอยู่ลงหลักปักฐานกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะวางเงินไว้ให้เป็นที่วางเงินไว้ให้ถูกที่นะที่สำคัญคือต้องถูกที่ด้วยนะฮะ โอเคสำหรับ4กองก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ